ผู้บัญชาการทหารเรือบรรยายพิเศษ นักเรียนในเรือ ย้ำถ้าตั้งเข็มทิศตรงแต่แรกแล้วจะทำให้เดินถูกทิศถูกทาง เป็นทหารเรือที่ดีในอนาคต พลเรือเอก สมประสงค์ นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือได้บรรยายพิเศษให้กับนักเรียนในเรือชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 ก่อนที่จะเดินทางไปฝึกภาคทะเล โดยมีพลเรือโทชาติชายทองสะอาด ผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรือ นายทหารชั้นผู้ใหญ่ของโรงเรียนนายเรือ ตลอดจนครูอาจารย์ และนักเรียนนายเรือร่วมให้การต้อนรับณหอประชุมภูติอนันต์กองบัญชาการโรงเรียนนายเรืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อบรรยายพิเศษให้แก่นักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 รวมถึงขออภัยครับ เพื่อบรรยายพิเศษให้แก่นักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 รวมถึงนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ครูอาจารย์ของโรงเรียนนายเรือ ที่เป็นนายทหารสัญญาบัตรที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือทุกนายเข้ารับฟังรวมจำนวนทั้งสิ้น 411 นาย ซึ่งเป็นการบรรยายพิเศษแบบใกล้ชิดแบบรุ่นพี่แนะนำรุ่นน้อง โดยเป็นการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ในการรับราชการ เพื่อให้นักเรียนนายเรือและนายทหารรุ่นน้องนำไปปรับใช้ ทั้งนี้ในการรับฟังการบรรยายดังกล่าวนั้นได้มีการตรวจ ATK และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด สำหรับเนื้อหาที่ผู้บัญชาการทหารเรือได้ถ่ายทอดให้แก่นักเรียนในเรือในวันนี้ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียนในเรือ เพื่อให้เป็นคนดีของกองทัพเรือและประเทศชาติ โดยได้ฝากวลีสำคัญหนึ่งที่ว่าการเดินทางชีวิตในอนาคตของพวกเรานั้น เปรียบได้กับเรือ ถ้าตั้งเข็มทิศเรือตรงตั้งแต่แรกแล้ว จะทำให้เราเดินถูกทิศถูกทางได้ต่อไป และความผิดพลาดของเข็มทิศเพียงเล็กน้อยในวันนี้ จะเป็นปัญหาใหญ่ในภายหน้า นอกจากนี้ในอนาคตเข็มทิศนี้อาจมีสิ่งยั่วยุต่างๆ ซึ่งอาจทำให้เบี่ยงเบนผิดทิศผิดทางไปได้อีก เราจึงจำเป็นต้องน้อมนำพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชที่ว่าให้ทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยสติรู้ตัว ปัญญารู้คิดสุจริตจริงใจ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนอื่น มาใช้และเตือนตัวเองอยู่เสมอ ต้องป้องกันอย่าให้มีผลกระทบและมุ่งมั่นทำความดีตรงไป จนตลอดชีวิตรับราชการ ทั้งนี้ด้วยนักเรียนในเรือถือเป็นบุคลากรที่จะก้าวเป็นกำลังสำคัญเป็นผู้นำกองทัพในอนาคตจึงต้องมีความคิดที่ดีตั้งแต่ต้นเมื่อจบการศึกษาไปเป็นนายทหารจะได้มีคุณสมบัติที่ดีเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีมีคุณธรรมมีความรู้มีความเป็นผู้นำทางทหารเป็นสุภาพบุรุษทหารเรือและมีความละเอียดรอบคอบไม่ประมาท การพบนักเรียนในเรือของผู้บัญชาการทหารเรือในวันนี้ยังถือเป็นสัญญาณให้แก่กำลังพลในกองทัพเรือทั้งหมดอีกด้วยว่าจงยึดมั่นอย่าหวั่นไหวกับข่าวไม่ดีที่เกิดขึ้นและก็อย่าประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ดีเพราะจะมีผลกระทบกับภาพลักษณ์ของกองทัพเรือที่บรรพบุรุษของเราสร้างมาด้วยความยากลำบากให้ทหารเรือทุกนายมีความมั่นใจในการทำดีช่วยกันทำดีต่อไปเพื่อส่วนรวมร่วมกันพัฒนากองทัพเรือต่อไปเพื่อให้เป็นที่เชื่อมั่นและภาคภูมิใจของประชาชน ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือครูอาจารย์และนักเรียนในเรือร่วมร้องเพลงพระราชนิพนธ์ถวายให้กับพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ต่อหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระองค์ท่านในหอประชุมภูติอนันต์โรงเรียนนายเรือจำนวน3เพลงได้แก่เพลงดาบของชาติเพลงเดินหน้าและเพลงดอกประดู่โดยพร้อมเพรียงกันและยังได้ร่วมร้องเพลงมาสามสมอในแถวทหารที่ทำเป็นรูปสามสมอบริเวณกลางลานสวนสนามหน้าหอประชุมภูติอนันต์อีกด้วย และในช่วงที่ผู้บัญชาการทหารเรือเดินทางกลับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของโรงเรียนนายเรือและนักเรียนในเรือขณะยืนแถวส่งผู้บัญชาการทหารเรือได้กล่าวพร้อมกันว่ารวมใจพักรักชาติราชศรัทธา3 ครั้ง เพื่อเป็นการตอบรับแนวทางการรับราชการที่ผู้บัญชาการทหารเรือได้ให้ไว้กับนักเรียนในเรืออีกด้วย News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน